สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมพี่อาร์มคนรักรถโคราชนะครับ ครับผมเมื่อวานก็มีภารกิจไปส่งเจ้า เบนซ์ดีเซลที่ระยองเรียบร้อยนะกลับมาวันนี้เรามาลุยงานกันต่อนะพอรถออกจากอู่ซ่อมมาแล้วนะฮะ ก็วันนี้เดี๋ยวมาเคลียร์ความสะอาดซักฟอกภายในกันนะครับ คราวนี้อู่ซ่อมที่ทำไปก็พวกสารหล่อลื่นนะน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์สายพานอย่างนี้นะฮะแล้วก็มีช่วงล่างบูชข้างหลังนะที่มันดังน่ากลัวอันตรายก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งฮะ นี่นะครับยาง ผมเปลี่ยนยาง4เส้นนะครับเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะฮะแต่ว่าดอกเต็มๆแบบนี้นะฮะ ถ้าเปลี่ยนยางใหม่ก็ไม่ไหวนะทุนจะสูงนะนี่นะฮะดอกเต็มๆแบบนี้นะ เพราะว่ายางกับรถมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมันมียางเสียนะฮะ อันนี้ก็เปลี่ยนให้เรียบร้อย4เส้นนะฮะแล้วก็มีล้างแผงแอร์ข้างหน้าให้หน่อยฮะแล้วก็เปลี่ยนสารหล่อลื่นเป็นสายพานก็ตามมาตรฐานของผมนะฮะ วันนี้ก็ ถอดเบาะออกนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะซักฟอกใหม่นะส่วนเบาะนะอยู่นู่นนะครับเดี๋ยวจะ หุ้มนะฮะผมซื้อชุดหุ้มสำเร็จรูปเป็นผ้ามาเรียบร้อยนะฮะ ส่วนภายในก็เดี๋ยวซักฟอกครับ ใช้น้ำยาซักฟอกนะ พวงมาลัยเดี๋ยวผมหุ้มให้นะฮะอันนี้มีชุดหุ้มสำเร็จรูปนะครับมันมีแตกลายงาข้างบนอย่างนี้นะฮะ ส่วนแผงคอนโซลหน้าคอนโซลกลางนี่เดี๋ยวซักฟอกให้ใหม่หมดนะฮะ เนี่ยครับ ที่จริงรถมันสวยนะคันนี้ ส่วนสีนะเดี๋ยวเสร็จจากซักฟอกนะครับแล้วก็พอดีรอคิวอู่สีด้วยเดี๋ยวเฮียอาร์มจะส่งเข้าไปเก็บสี ตำหนิริ้วรอยรอบคันที่ท่านเห็นอย่างนี้ก็จะเก็บให้ใหม่นะฮะ ก็อาจจะเหลือรอยจุดเล็กๆนิดๆหน่อยๆบ้างนะครับอาจจะไม่ได้ถึงขั้นว่าอาบน้ำนะแต่ว่าก็เก็บสีให้นะฮะ นะครับอย่าง ชิ้นกันชนอย่างนี้นะผมเก็บให้ใหม่นะทั้งชิ้นนะ แล้วก็ฝากระโปรงนะฮะชิ้นที่2นะฮะ คราวนี้ไปดูชิ้นที่3ที่ผมจะเก็บให้นะครับ จะเป็นในส่วนของฝากระโปรงตัวนี้นะที่มันแลกเกอร์มันลอกแบบนี้นะ นี่นะฮะ นอกนั้นสียังสวยเดี๋ยวเราขัดสีเอาได้นะ อันนี้ก็มีพ่นให้นะครับนี่ ก็หลักๆจะ3ชิ้นนะครับกันชนหน้าฝากระโปรงหน้าฝากระโปรงท้ายนะฮะ ก็เก็บงานให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ ส่วนภาษีเดี๋ยวผมต่อให้ตอนก่อนส่งมอบนะฮะขั้นตอนสุดท้ายเลยนะ ก็เอาเป็นว่าท่านเอาไปรถไปใช้เครื่องดีแอร์เย็นขับทางไกลได้ภาษีเต็มปีสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีแต่งหล่อให้เบาๆนะฮะเหมือนเดิมนะครับ ก็บอกเลยนะว่าการันตีเลยว่าไม่มีพ่อค้าท่านไหนที่มาเก็บงานให้แบบนี้นะสำหรับรถราคาหลักหมื่นราคามอไซค์แบบนี้นะ แต่อย่างเฮียอาร์มก็คือ ทำด้วยความสุขทำด้วยใจครับก็เก็บงานให้ก่อนขายนะฮะ แต่ไม่ได้หมายความว่าผมจะทำให้รถคันนี้มันสภาพเหมือนป้ายแดงมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ ก็เก็บงานซ่อมบำรุงตามระยะชุดใหญ่นะครับแล้วก็อันไหนที่มันไม่สวยงามไม่ดีเราก็จัดการให้อย่างนี้นะฮะ ก็เอาเป็นว่าท่านได้รถ คุ้มค่าเกินราคาที่จ่ายไปแน่นอนครับไม่ได้ขายตามสภาพทีเดียวนะฮะ นี่ครับ คันนี้ปกติผมเคยลงราคาตัดไป 39,000 นะ ต่อรองได้แต่ว่าลูกค้าก็จะไม่ค่อยสนใจกันนะ ส่วนมากลูกค้าเฮียอาร์ม ขายราคาถูกๆจะไม่ค่อยชอบนะจะชอบแบบรถที่เก็บงานเรียบร้อยนะ เป็นราคาเต็มดีกว่านะครับ คือเอาไปท่านไม่ต้องไปทำอะไรอย่างนี้นะฮะท่านก็ใช้งานได้เลยนะครับ นะครับ แผงประตูสวยทุกบานเลยนะคันนี้ภายในก็ไม่โทรมนะแต่ว่าสกปรกหน่อยนะ ครับ เจ้าของเดิมก็มีเด็กน้อยนะฮะ เนี่ยฝ้าเพดานก็สะอาดนะครับ เครื่องดีแอร์เย็นนะครับสีสวยนะยางดอกดีสี่เส้นแค่นี้ก็คุ้มแล้วสำหรับรถ เก๋งคันหนึ่งนะราคามอไซค์นะ คันนี้รถเสร็จก็จะเปิดตัวอยู่ที่ 59,000 บาทนะครับราคาก็ พูดคุยต่อรองได้นะฮะ ภาษีก็ต่อให้เต็มปีนะครับ เดี๋ยวยังไงติดตามกันไปเรื่อยๆครับ เพราะว่าผมจะอัปเดตให้ดูทุกอย่างอยู่แล้วนะใน รถหนึ่งคันมาจากไหนเจ้าของหน้าตาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เข้าอู่ซ่อมวันไหนทำอะไรไปบ้างนะเข้าอู่สีวันไหนเคลียร์ความสะอาดวันไหนก็จะติดตามกันเป็น story นะฮะ โอเคครับผมวันนี้ก็สนใจยังไงก็ทักถามไปก่อนหรือจะโทรจองก็ยินดีนะ 0902757798 เฮียอาร์มคนรักรถโคราชพร้อมบริการทุกท่าน แล้วพบกันเปิดตัวเร็วๆนี้ครับผม